ชมครับกรมทหารราบที่ สิบสาม นะครับก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสานะครับเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานนะครับการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานีครับ ที่ห้องอุดรธานีฮอลล์นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีพันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสานะครับร่วมกับภาคเอกชนส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสาสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานีที่ให้บริการกับประชาชนทั่วไปนะครับที่ Walk-in เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ จากการที่กรมทหารราบที่ สิบสาม นะครับได้จัดกำลังพลจิตอาสาสนับสนุนและอำนวยความสะดวก ได้รับคำชมจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีและคณะบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานีตลอดจนประชาชนที่มารับบริการเป็นอย่างมากที่ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยมาให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในครั้งนี้ครับ